สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆและคุณลูกค้าที่น่ารักทุกๆคนนะครับผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนย์นะครับผม คลิปนี้แซมแนะนำ ตัวรีโว่สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับมีอยู่สองคันนะครับที่สาขาเทพารักษ์นะแซมมาแนะนำสองคันนี้นะครับผม สองคันนี้ คนละปี คนละโฉมหน้ากันนะครับแต่ว่าเป็นเกียร์อัตโนมัติเหมือนกันนะครับสองคันนี้นะ ราคาน่าสนใจทั้งสองคันนะครับแต่ว่าแซมแจ้งตั้งแต่ต้นคลิปก่อนเลยนะ ทั้งสองคันนี้นะครับ เป็นรถที่ ตกเกรด หรือถ้าภาษาชาวบ้านเรียกเอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยคือเป็นรถที่มีตำหนิรถที่เกิดอุบัติเหตุนะ เดี๋ยวแซมแจ้งราคาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปลงรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งว่าโดนอะไรตรงไหนบ้างนะมาดูคันหน้า เขาเรียกว่าอันนี้เป็นล่า รีโว่นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี รุ่น G Good คำว่า G ก็คือเป็นตัว ท็อปสุดนะครับ G Good นะ เลขไมล์ สองแสนเก้าหมื่น กิโลเมตรราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะ ส่วนคันนี้ปี สองพันสิบแปด หน้า Z Edition นะครับ เครื่องยนต์เท่ากันครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี รุ่น E นะครับรุ่น E คือเป็นรุ่นกลางนะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับ ราคา สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับผมนี่นะ นี่ อ่ะเดี๋ยวแวะตรงนี้ก่อนแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้รถที่เป็น คัดเกรด A สวยๆนะครับน่าจะเคยเห็นคลิปแซมเนาะเพิ่งลงเมื่อวาน ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับรุ่น E พัท ตอนนี้แซมมีอยู่ไมล์อยู่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ถ้าเป็นกลุ่มเกรด A E พัท ถ้าเป็น E พัท เนี่ยจะได้ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะจะไม่ใช่แบบนี้นะ จะราคาอยู่ ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะเดี๋ยวส่งรูปให้ดูอีกครั้งหนึ่งเผื่อใครอยากได้รถสวยๆเกรด A เนาะ นะครับผม ก็ที่แซมทำคลิปนี้เนื่องจากว่าเผื่อใคร หรือคุณลูกค้าคนไหนรับเงื่อนไขหรือรับสภาพได้นะไม่ว่ากันนะเพราะว่าแซมชัดเจนอยู่แล้วครับว่ารถเดิมแซมก็บอกว่าเดิมรถโดนก็บอกว่าโดนนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงส่วนเดี๋ยวท้ายคลิปมาดู Civic คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับคันนี้ยังไม่มีราคาเป็น Civic เป็นตัวเริ่มต้นเลยปี สองพันสิบสี่ เลขไมล์แสนเจ็ดหมื่นกิโลเมตรเดี๋ยวว่ากันท้ายคลิปนะ มาเริ่มตัว ปี สิบเจ็ด คันนี้ก่อนนะครับคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเป็นรุ่น G Good ตัวท็อปสุดนะครับตัวท็อปสุดเนี่ยได้เบาะหนังด้วยได้เบาะไฟฟ้ามา มาดูก่อนรถที่มัน มี เรื่องโครงสร้างเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นแบบไหนอันดับแรกเลย นะครับ คานหน้า มีการทำสีมาแล้วนี่เห็นไหมน็อตไม่ให้น็อตดำเห็นไหม นี่คือความชัดเจนที่แซมบอกนะ คานหน้า เปลี่ยนมาแล้วเห็นไหมน็อตไม่ดำเนี่ยน็อตไม่ดำละ นะครับนี่ปกติต้องแบบนี้เห็นไหมมันไม่ใช่แล้วนี่มันต้องดำแบบนี้ อันนี้มันไม่ใช่แล้ว หม้อน้ำไม่ใช่หม้อน้ำเดิมด้วยหม้อน้ำเดนโซ่นะครับแสดงมีอุบัติเหตุจริงนี่เปลี่ยนถึงเปลี่ยนหม้อน้ำเลยเห็นไหมมาร์กอะไรต่างๆไม่มี เนี่ยไม่ใช่แล้วนะครับ คานตั้งด้านบน ด้านขวาของตัวรถ ก็ไม่ใช่เห็นไหมเงาเลยนี่คือเดิมๆแบบนี้เนี่ยเห็นไหม นี่เห็นไหมต่างกันชัดเจนนะครับ นี่นะครับ ฝั่งซ้ายของตัวรถก็เหมือนกัน ก็คือเอาง่ายด้านหน้าเนี้ย ก็คือชนมานั่นเอง นี่เดิมๆต้องเป็นแบบนี้นะ ส่วนแก้มแก้มซ้ายขวาเลยทำสีมานะครับ แต่ว่ายังเป็นในส่วนของแก้มเดิมอยู่แต่ทำสีมานะครับแก้มซ้ายขวา นะครับทำสีมาหมด นะ แล้วก็ ฝากระโปรงหน้าก็ ไม่ใช่ฝาของโตโยต้านะครับก็คือเปลี่ยนฝามานั่นเองเห็นไหมเงา เมกอาร์คไม่มีเห็นไหม ไม่มีสติกเกอร์ไม่มี ไม่มีคำว่าโตโยต้าฝาขยับชัดเจน นะชัดเจน นะครับ นี่ ก็คือด้านหน้าเนี่ยเรียบร้อย ดูขาตั้งคานเคินเรียบร้อยนะครับ น่ะ น่ะ เงาเลยตรงนี้เงาเลย นะโอเคนะก็ ขอคนที่เข้าใจและรับได้นะครับไม่ถูกใจ บอกแซมไว้รอคันหน้าไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากันนะ แต่ว่าในส่วนของเพจเปิดอะไรก็มีอยู่ปีสิบเจ็ดเห็นไหม นี่นะมีอยู่นะครับผมไป ปิด นะ มา ยางดันลอปปียี่สิบสี่นะครับ ปียี่สิบสี่นะมาดูตัว G จะได้อะไรนะครับ ตัว G เป็นเบาะหนังสีออกสีออก ช็อกโกแลตหรือไงเนี่ยมีขาดเล็กน้อยนะครับเบาะไฟฟ้าด้านคนขับนะครับเดี๋ยวหรี่เสียงก่อน เบาะไฟฟ้านะด้านคนขับ นะครับแล้วก็ พวงมาลัย multifunction แล้วก็ได้ในส่วนของตัว Air Auto พอเป็นตัว G Good นะครับแล้วก็ได้กล้องถอยจากโรงงานนะอันนี้คือตัว G Good จะได้ เลขไมล์นะ สองแสนเก้าหมื่น กิโลเมตรนะครับเข้าศูนย์ของ B Quick นะเพราะว่าอาคเนกับ B Quick เราเป็นหุ้นส่วนกันอยู่มีหุ้นส่วนกันอยู่เนาะเข้า B Quick ได้นี่ วิ่งต่อไปก็คือ สองแสนเก้าหมื่นหกพัน วิ่งได้อีกประมาณ หกพัน กิโลเมตรนะ แก้มขยับชัดเจนนะแต่ว่ารถไม่ได้เข้าในส่วนของโครงสร้างห้องโดยสารอะไรนะครับรถไม่ได้มีประเด็นอะไรถึงห้องโดยสารนะครับ ซอกอะไรก็ไม่มีอะไรไม่มีประเด็นอะไรนะ อ่ะให้ดูนี่เห็นไหมเม็ดอาร์คอะไรก็อยู่ครบ ไม่มีประเด็นเรื่องหนองโครงสร้าง นะครับ อ่ะ นี่ เรือนไมล์ของตัวท็อปมันก็จะสวยๆหล่อๆแบบนี้อ่ะเดี๋ยวดูกล้องถอยนิดนึง อ่ะมีกล้องจากโรงงานนะครับ Air Auto นะ ปีสิบเจ็ดนะครับ นั่งสองตอนท้ายมีหลังคาหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า สองพันสี่ร้อยซีซีนะ กุญแจไขสตาร์ทนะครับได้หนึ่งดอกนะ ตัวท็อปได้แอร์ด้านหลังด้วยนะเห็นไหม ได้แอร์แอร์หลังด้วย เนี่ยโครงสร้างอะไรก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับ ลูกกระบะท้ายก็ ไม่มีอะไรหรอ อ่านี่ชัดกว่านี่เห็นไหม ไม่เกิดความเสียหายนะครับ เนี่ยคัสซีก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ตัว G Good นะตัว G Good นะครับ ด้านท้ายไม่มีประเด็นนะ มีแต่ด้านหน้านะครับ อ่ะ เห็นไหมไม่มีประเด็นอะไร เนี่ยชัดเจนนะเนี่ย สี่ แอล อะไรชัดเจน เนี่ยมาชัดเจนนะ สี่ อาร์ ด้านท้ายสวยต้องใช้คำว่าด้านท้ายเนี่ยเดิม นะครับด้านท้ายไม่มีประเด็นเลย นะ ไม่มีอะไรนะ อืม อ่านะ นี่นะเนี่ย ไม่มีอะไรนะ พวกริ้วรอยเนี่ย เก็บก็มีสะโพกหลังซ้ายสะโพกหลังขวาอ่ะ อ่ะนี่สะโพกหลังขวานะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ อ่ะดูต่อ เห็นไหมนี่ โครงสร้างไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรนะโครงสร้างของห้องโดยสารไม่มีอะไร มีด้านหน้านี่แหละ อืมดูซอกต่างๆนะ สวยงาม นะซอกสวยไม่มีประเด็น อืม อ่าเห็นไหมสวยๆแก้ม เปลี่ยนชัดเจนแอร์แบ็กสุดคู่ นะโอเคไปหนึ่งคันแล้ว มา มาดูคันนี้ต่อคันนี้เป็นรถ อ่ารีโว่ปีสิบแปดตัว E นะครับตัวรองท็อปอ่าไม่ตัวกลางไม่ตัวรองท็อปตัวตัวกลาง นะครับ พอเป็นตัว E เนี่ยมันเลยได้ไฟหน้าเป็นแบบ ฮาโลเจนหลอดไส้ธรรมดาเนาะถ้าเป็น E พัทเนี่ยเป็นไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี แล้ว Daytime Running Light ด้วยนะ นี่ โอเคคันนี้ปีสิบแปดไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันกิโลเมตรนะครับ ราคา สี่แสนห้าหมื่น บาท แจ้งก่อนเลยฝาเรียบร้อย เปลี่ยน นะ มีสติกเกอร์จริงแต่ไม่ใช่นะ ฝาทำสีมาแล้วนะฝาทำสีมาเนี่ยปกติมันจะต้องเป็นสติกเกอร์ใสๆไหม พอทำสีปุ๊บเขาสาดไปเลยเห็นไหม ไปเลย เนี่ยน็อตขยับนะอันนี้คือน็อตขยับ ดูผ่านๆเหมือนไม่ขยับแต่มันคือขยับนะ นะ อ่ะดูนี่เห็นไหมน็อตขยับนะ ฝาโตโยต้าอยู่นะครับฝาโตโยต้าอยู่แต่ทำสีมาแล้วเนี่ยหนาเลยเสียง เนี่ยเสียงมันหนาเพราะว่าแลกเกอร์มันหนา นะ แต่ประเด็นที่สำคัญคือด้านขวานี้ทั้งแถบนะเห็นไหมดูพ่นห้องเครื่องนี่เงาเลยเนี่ย อันนี้ดูอันนี้เงาเนาะ แถบขวาเงาแต่ดูแถบซ้าย นี่เห็นไหมด้านด้านนี่คือเดิมๆต้องเป็นแบบนี้สีรองพื้น น่าจะพอสมควรเนี่ยแถบเนี่ยขวาไปหมดเลย อ่าอันนี้เห็นไหมเงาแวบเงาแวบเลย นะแก้มเดิมอยู่แต่ว่าเงาเลย นะครับเนี่ย โอ้ นะ อ่า แต่ว่าอันนี้หม้อน้ำโตต้าหม้อน้ำโตต้านะหม้อน้ำเนี่ย mark เมิร์กอะไรอยู่ นะครับเราสังเกตดีๆนี่ เห็นไหมคานค้ำเนี่ย เงาเลยเห็นไหม เนี่ย นะเนี่ยเงานะครับอันนี้ก็ เปลี่ยนมานะก็จะมีแถบด้านขวาคันนี้นะครับที่มีปัญหาแล้วฝากระโปรง นะครับ โอเคใครรับได้นะโทรมา ถ้าเกิดใครรับไม่ได้ก็ผ่าน นะครับผมไม่ว่ากันนะ อ่าเดี๋ยวปิดก่อนปิดฝาก่อน อืม มา ยาง Bridgestone นะ ปียี่สิบสองนะครับยาง Bridgestone ปียี่สิบสองอันนี้รุ่น E นะครับรุ่น E ก็คือภายในมาตรฐานคือเป็นเบาะผ้าแบบนี้มาตรฐานนะครับ ก็เช่นกันครับในส่วนของโครงสร้างห้องโดยสาร ไม่มีอะไรที่ เป็นน่ากังวลนะก็ คัสซีอะไรก็ นะครับไม่มีอะไรนะครับ เห็นไหมไม่มีอะไรนะ อันนี้แก้มขยับชัดเจนนะครับกุญแจรีโมทหนึ่งชุดเลขไมล์นะ หนึ่ง อ่าเดี๋ยว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันกิโลเมตรนะพวงมาลัย multifunction เช่นกัน นะแอร์ไม่ใช่ auto แล้วเป็นแบบ manual นะหน้าจอ ซี ดี ยู เอส บี เอ็ม สาม มาตรฐานปกตินะครับผมนะ ด้านท้ายก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรเช่นกันนะครับไม่มีประเด็นอะไร นะ อืม อ่ะ อืม สวยงามนะสวยงาม กระบะ สะโพกหลังขวาต้องเก็บงานนะครับต้องเก็บงานให้คัสซีนะ เริ่มมีสนิมแล้วเห็นไหมเริ่มมีสนิม นะ อ่า อ่านี่ รุ่น E นะครับตัวนี้รุ่น E นะ โอเค ท้ายก็ ไม่มีประเด็นอะไรอีกเช่นกันนะครับก็สวยงามเช่นกัน สี่ แอล นะครับ ท้ายเดิม ท้ายเดิมทั้งสองคันที่แซมนำมาให้ดูเนี่ย ท้ายเดิมหมดมีปัญหาคือด้านหน้าโครงสร้างด้านหน้านะ อ่ะ คัสซีนะ เนี่ยสวยสวยมาสวยไม่มีอะไรนะ อ่ะ นี่นะ อ่า นะครับ อ่ะ เนี่ย ในส่วนของโครงสร้างของห้องโดยสารเนี่ยไม่ได้มี อะไรที่มันน่ากังวลเลยนะครับ เนี่ย ไม่มีอะไรนะครับเดิมๆนะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับกระบะนั่งสองตอนท้ายบรรทุกวงเล็บมีหลังคา หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า สองพันสี่ร้อยซีซีเช่นกันนะครับโอเค ไป สองคันละ นะ มาเดี๋ยวแถมคันที่เพิ่งเข้าในคลิปนี้เลย นะครับก็คือเจ้า Honda Civic หนึ่งจุดแปด นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบสี่ เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับราคายังไม่มานะ ราคายังไม่มานะครับคันนี้แซมดูแล้ว ฝากระโปรงท้ายเปลี่ยนมานะเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้าไม่มีอะไรฝากระโปรงหน้าเดิมนะครับ นะตัวนี้ นี่นะ ฝากระโปรงเดิมๆนะ ฝานี้ฝาเดิมนะ นี่ฝาเดิมนะ น็อตเนิร์ดสวยนะครับฝาเดิม sealer คมๆนะ เพื่อนๆสังเกตยาแนวนะด้านหน้าสวยๆเดินๆแบบนี้เนาะเดี๋ยวพาไปดูกระโปรงท้ายกระโปรงหลังว่า แตกต่างกันยังไงซอกอะไรก็เหมือนเดิมสวยๆนะ สวย นะครับไม่มีอะไรนะ หัวน็อตสวยนะครับ ไม่มีอะไรนะมาเดี๋ยวปิดก่อน ปึ๊บ อ่ะ ดู นะ รถปีสิบสี่อันนี้ปียี่สิบห้ารถเก้าปีเนาะ ยางดันลอปปียี่สิบสี่นะครับผม อันนี้ต้องเก็บงานนะครับ มาดูภายในเป็นรุ่นเริ่มต้นเลยนะเบาะผ้าแผงข้างผ้า นะครับนี่เบาะผ้า ตัวเริ่มเลยจริงๆ นะกุญแจไขสตาร์ทแล้วก็พวงมาลัยก็ตามการใช้งานนะครับไมล์นะ ดูเลขไมล์ก่อน อืม เลขไมล์อยู่แสนเจ็ดหมื่นกิโลเมตรเนาะอยู่ไหนแล้ววะจริงๆมันอยู่หน้าเนี่ย แต่ข้างหลังฟอนนี้ฝาท้ายเปิดไมล์แสนเจ็ดเดี๋ยวให้ดูนะหน้าจอก็เป็นประมาณนี้ตัวเริ่มต้นเลยจริงๆนะครับ เริ่มต้นเนี่ย เข้าศูนย์เนี่ยครั้งต่อไปแสนหกหมื่นห้ามันเลยมาห้าพันแล้วต้องเข้าละ คันนี้ไมล์แสนเจ็ดหมื่นกิโลเมตรนะครับนี่ นี่ หน้าจอก็เป็นประมาณนี้นะครับ ปีรถปีสองพันสิบสี่นะหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแรงม้า หนึ่งพันแปดร้อยซีซี นะแอร์แบ็กสองลูกนะก็ ประมาณนี้นะครับผม อึ๊บมา อึ๊บ อ่ะเดี๋ยวดูโครงสร้างหน่อยสิอ่ะ โครงสร้างไม่มีปัญหาอะไรนะครับโครงสร้างของตัวรถคันนี้ไม่มีปัญหาอะไรไม่มีประเด็นอะไร นะครับ เนี่ยโครงสร้างเดิมๆของเขาเป็นแบบนี้นะ Honda จะเป็นน็อตแบบนี้ เป็นน็อต หนึ่ง สอง สาม หกแฉกนะน็อตจะเป็นคนละแบบกับของ โตโยต้า นะ นี่นะ ดูนะ นะท้ายหน่อย อึ๊บมา ดู อ่ะ ไม่มีประเด็นนะครับไม่มีประเด็นอะไรนะ ด้านท้าย นะครับ อึ๊บ โอ้โหแน่นมาก นะครับ โอเค นะ มามาดูตัวที่มีประเด็นกันที่แซมบอก นะ หนึ่งจุดแปด วีเทค นะครับ ฝาท้าย ฝาท้ายทำสีมานะครับอันดับแรกดูเลยยาแนวแตกแล้วเห็นไหม ยาแนวแตกเนี่ยเจ็บไปแข็งเลย แข็งมากนะครับนี่ให้ดู เห็นรอยเล็บจริงแต่ไม่ใช่นะครับทำสีมานะ นี่ เห็นไหมนี่ นี่นะ นี่ นี่นะฝาท้าย นะครับแล้วก็ ล่องตัวล่องรางน้ำนี่เงาเลยนะครับ ไม่เดิมนะนี้เม็ดอาร์คที่ทำมานะ ไม่ใช่เม็ดอาร์คจากโรงงานนะครับดู ถ้าคนที่ดูบ่อยๆเนี่ยจะรู้ว่าถึงข้อแตกต่างความคมชัดมันไม่ใช่เห็นไหม เนี่ยเนี่ยแปลกๆแล้วเนี่ย เขาใช้อาจจะเป็นตะเกียบหรือว่า ยางลบของปลายดินสอมาจิ้มเอานี่เห็นไหมอันนี้คือเม็ดอาร์คที่ทำมือนะ เห็นไหมดู นี่ นี่นะ นี่ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่เดิม นะ อึ๊บ แต่ในส่วนของร่องล้ออะไหล่เดิมๆอยู่นะครับร่องล้ออะไหล่เดิมๆอยู่นะ ฝาท้ายก็ทำสีมานะครับฝาท้ายทำสีมานะ แข็งเลยนะ มีปัญหาที่ฝาท้ายแล้วก็แก้มซ้ายขวานะครับตัวนี้ เสียงนะ อืม อืม อ่ะดู นี่เห็นไหมเม็ดอาร์คถ้าของจากโรงงานเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมคมเชียวเห็นไหมเนี่ยอันนี้เครื่องเขาทำเห็นไหม ไม่ใช่คนทำเห็นไหมเครื่องจักรทำต่างกันชัดเจนนะความคมชัด อ่ะให้ดูอีก นี่ เห็นไหมเนี่ยต่างกันชัดเจนนะ อืม อ่ะประตูอะไรก็สวย นะ เนี่ยแผ่นเพจอะไรก็อยู่ครบไม่มีประเด็นอะไรนะครับอยู่ดีด้านท้ายนิดเดียวก็ สำหรับนี้สำหรับคันนี้รอราคานะครับราคายังไม่มานะครับผม โอเค ก็คลิปนี้ประมาณนี้ก็มาแนะนำสามคันนะครับสำหรับ รีโว่ สองคัน กับ Civic สองคันนะครับ มาอีกครั้งหนึ่งคันนี้ปีสิบแปดนะครับ สองจุดสี่ อี ไมล์แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับราคา สี่แสนห้าหมื่น บาทกับอีกคันหนึ่ง ปีสิบเจ็ด สองจุดสี่ จี ไมล์ สองแสนเก้าหมื่น กิโลเมตรราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ใครสนใจก็ลองโทรหาแซมได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ถูกใจผ่านได้ก็ไม่ว่ากันนะครับ ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ